ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะต้องไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้บาร์บี้เรียนจบแล้วนะคะ บาร์บี้เรียนจบแล้วแต่ว่ายังไม่ทำงาน แต่เราขอเรียกนักเรียนก่อนนะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ให้ครูประกาศค่ะ โอเค นักเรียนทุกคนนี่คะ ขอแสดงยินดีความ นะคะ การที่เราจะได้จบจากโรงเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ มาด้านหน้าเลยค่ะ บาร์บี้มิลิเซนอันดับหนึ่งค่ะ ตบมือให้เพื่อนนะคะ ไปนั่งที่เลยค่ะ อันดับที่สองนะคะ อันดับที่สองนะคะได้แก่จีด้างามสกุลค่ะ อันดับที่สองนะคะ เก่งมากค่ะลูก นั่งเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะ อะ อริสา เดเวล ตบมือเพื่อนนะคะอันดับที่สาม ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งเสียใจ ให้มายืนหน้าห้องเหมือนกันค่ะ แต่น่าจะรับของรางวัลน้อยกว่าเพื่อนนะจ๊ะ ดีมากจ้ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะให้บาร์บี้กลับไปบอกข่าวดีกับคุณแม่ค่ะ ว่าสอบได้ที่หนึ่งนะคะ เราได้ยินเสียงอย่างอื่นนะคะว่าน้องนั่งดู YouTube อยู่ข้างๆ Aom นะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆเลย ฉันอุตส่าห์สอบได้ที่หนึ่งแน่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนกันนะ บอกคุณพ่อก่อนดีกว่า คุณพ่อคะ หนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะ ดีมากเลยลูก หนูดีใจมากเลยค่ะ คุยอะไรกันลูก สองพ่อลูกคนนี้คุยอะไรกันนะ ก็หนูสอบผ่านได้ที่หนึ่งค่ะคุณแม่ ดีมาก ไป ไปหาข้าวกินกัน เดี๋ยววันนี้แม่จะทำกับข้าวให้กินนะลูก โอเคแล้วให้แม่บาร์บี้นะคะมา ทำกับข้าว Call to mute เลยนะคะ ไม่มีโต๊ะกินข้าว อ๋อ มีข้างนอกนะคะ แต่ละคนนะคะยืนกินแบบ คุณพ่อคุณแม่คะ คือหนูจะบอกว่า หนูจะย้ายบ้านนะคะคุณแม่ อะไรลูก จะย้ายบ้านเหรอ แม่ไม่ให้ไปแน่นอน คุณแม่แต่หนูโตแล้วนะ วันเกิดหนูปีหน้า หนูก็จะครบรอบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแม่